งานเลี้ยงเลิกลาจำลารัก ไปตามเส้นทางทางของตัวเอง คนเราต่างคนต่างมีฝัน พันธะผูกพันเงื่อนไขจำเป็น
งานให้ดีที่สุดนะครับทั้ง ตำรวจแล้วก็ทาง พี่ๆประชาชนที่ช่วยเหลืออาสา
สุข เพียงชั่วคราว
มาทำงานจราจรให้กับ
เมื่อได้พบกัน
โรงพัก
เวลานั้นน้อยเหลือเกิน การเราต้องห่าง รอคอยนานยังยืนหลังเราบอกกล่าวคำลา ลาลา
บอก ที่ของพี่น้องประชาชน
ในความอบอุ่นอันลึกซึ้งในห่วงคำหนึ่ง คิดถึงกัน คือการจำยอมลาร้างไปตามเส้นทางเพื่อหวังพบกัน
หาดใหญ่มาต่อหลายรอบนะครับ
พูดคุยท
ก็มาสุดท้ายเมื่อประมาณ
ั
3 ปี
กทายให้กำลังใจ
นะครับ พี่น้องนะการทำงานก็ต้องมี
ปลอบโยนและห่วงใย
วินัย นะครับ มีระเบียบ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็
คือความหวังด
ขอให้พวกเราทุกคนนะครับตั้งใจทำงานีนะครับ
ทุกสิ่งที่
หาดใหญ่อยู่ได้เพราะพวกเรานะครับ
มี
ผู้บังคับบัญชาก็มีหมุนเวียนกันไปนะครับแต่คนที่ทำงานก็คือพวกเราทุกคน
ซึ้งใจ อบอุ่น ใจ อบอุ่นใจ
ในคืนเงียบเหงาที่ดาวหา อยู่อย่างเดียวได้เงียบเหงาวังเวง เจ็บจนยอมแพ้แก่จุดหมายเจอความหลากหลายสับสนตนเอง เมื่อมองห่วงดี ไม่มีเคียงข้าง เหนื่อยล้ามองเห็นเส้นทาง ก้าวไกลแสนไกล อยากกลับมาที่เดิม
นะครับการ
เสริมกำลังใหม่
การทำงานด้วยดี นะครับ รายละเอียดในการปฏิบัตินะครับก็คงจะเอาไว้
เช่น อดีต ที่ผ่านมา เท่านี้ก็สุขใจ
ไปไหน
ก็สุขใจ
ในความอบอุ่นอันลึกซึ้งในห่วงคำหนึ่งรู้คิดถึง กัน คือการจำยอมยอมลาร้างไปตามเส้นทางเพื่อหวังพบกัน